ใส่หยังไว้
โอ้ย ไปฮอดใกล้ๆ คนก็จังเว้าเนี่ย มันสิได้ยินติ
ว่า
แม่ง
ใส่จูไว้
โอ้เนี่ย
เออ
ใส่เบ็ดปลาไหลสองสามหลังนี่กับใส่หนู
ว่า โอ้ ใส่เบ็ดปลาไหลกับใส่หนูเราอะ ใส่หยังไว้
โอ้ย ไปฮอดใกล้ๆ คนก็จังเว้าเนี่ย มันสิได้ยินติ
ว่า
แม่ง
ใส่จูไว้
โอ้เนี่ย
เออ
ใส่เบ็ดปลาไหลสองสามหลังนี่กับใส่หนู
ว่า โอ้ ใส่เบ็ดปลาไหลกับใส่หนูเราอะ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วคือเก่าครับพี่น้อง ออกมาดูอีจูคือเก่าครับมื้อนี้ ใส่ไว้หมายตรงนี้สองมื้อแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่าเหยื่อเป็นเหยื่อเก่านะครับ เหยื่อสามมื้อแล้วนะครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับ รอบนี้ก็คอยลุ้นคอยชมนำกันนะครับผม เป็นเหยื่อเก่าของเฮาครับ ผมไปใส่แล้วมันบ่มีเหยื่อนะครับ หาเหยื่อยากนะครับพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ได้ไปสองตัวอยู่ครับ อยู่นี่ก็ได้ไม้นี่นะครับ ครับ คอยลุ้นคอยชมนำกันนะครับ ว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับมื้อนี้ ไปลุ้นเลยครับผม นี่แหละครับ ทำเลหมายของเฮาครับพี่น้อง ไปลุ้นไปยามนำกันครับ จะมีตัวมีแต้มนะครับพี่น้อง โอ้ย เกือบบดหัว น้ำเย็น อากาศเย็นๆ ครับ ยามเช้านี่พี่น้อง ไป ไป โอ้ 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 หนาวหนาวเย็นเย็น เย็นจ่วยๆ ไปครับ หลังแรกครับผม จะมีความหมานบ่นะครับ บ่มั่นใจเหยื่อเลยนะครับพี่น้อง โอ้ย มิดซีรีพี่น้อง หลังแรก บ่คือแล้วครับ บ่คือแล้ว บ่ถืก พันแชมป์ครับเพิ่นมา ใส่เบ็ดปลาไหลนะครับคือกันกับ ดักหนูเพิ่นว่านะครับ มาพอกันพอดีนะครับเมื่อวานนี้เพิ่นมาใส่ไว้เมื่อวาน ไปหลังที่สองครับผม โอ้ยบ่คือเลยครับพี่น้องเลย หลังที่สอง บ่มีหยัง มิดอิ่มซิม สองหลังผ่านไป ไปรับชมหลังต่อไปครับผมหลังที่สามพี่น้อง ได้ตัวได้แต้มบ่ครับนี่ โอ้ยห้อย เป็นยางเลาะใส่ปลาไหลครับเนาะ ห้อยมุนๆเลยโอ้อีจู่ผมคือเฮ็ดโจโคอยู่แนวนี้วะนี่ โอ้ยบ่คือแล้วครับพี่น้อง เนี่ยมึงมีหยัง หมดครับห้อยยาง แตกอีกแล้วครับผมไม้แตกอีกแล้ว นี่ครับ ไม้แตกเบิดครับผม ไป ลุ้นชมหลังอีกสองหลังครับพี่น้อง ไปลุ้นชมหลังต่อไปครับผมหลังที่สี่พี่น้อง ท่านมีความหมายเลยครับผม มิดซีรีครับพี่น้องบ่ถือกบ่ถือก หลังที่สี่ผ่านไปครับผม หลังสุดท้ายครับพี่น้อง บ่ถือกหลังนี่ก็เรียบร้อยครับผม โอ้ย มันมีความหมานเลยพี่น้องมื้อนี้ ไปครับผม กลับบ้าน ไปพี่น้อง กลับบ้านครับผม บ่ได้บ่หมานครับมื้อนี้ นี่แหละครับ แนวได้ ผักบุ้งครับผม หากินยากครับ ฝืดมากเลยครับช่วงนี้ หาอยากหากินก็ได้ บ่หาก็บ่ได้กินเนาะครับพี่น้อง ก็เทื่อมื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะครับ ไป ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับผม บ่หมานครับ ขอโทษมื้อนี้ ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าไปหาอยากหากินทางใดสิลงให้พี่น้องได้รับชมคือเก่านะครับพี่น้อง ไปครับผม ขอตัวกลับบ้านครับผม สวัสดีครับ